ต้าพ่อกรณ์แปลงโฉมให้ลูกชายแต่งชุดไทยต้อนรับวันสงกรานต์ปีแรกจัดเต็มทั้งครอบครัว ล่าสุดในอินสตาแกรมของคุณแม่ศรีริต้าได้โพสต์ภาพของลูกชายที่ใส่ชุดไทยเนื่องจากในวันสงกรานต์ โดยโพสต์ระบุแคปชั่นสงกรานต์ปีแรกของของผมครับ ผมใส่ชุดไทยมารอเลยครับ ขอให้พี่ๆว่าคุณลุงป้าน้าอา คุณปู่คุณย่า และคุณตาคุณยายมีความสุขในวันสงกรานต์ปีนี้ครับ เรียกได้ว่าน่ารักสุดๆทั้งครอบครัวเลยล่ะค่ะ